อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋ว Little Chef นะคะอ่ะอ่ะอ่ะแล้วเด็กจิ๋วไปไหนอะคะป๊าป๊าเห็นไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคมูลแคมูลมุกนี้ลูกเขา
นัดกันจะมาทำ
request ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือจริงๆไม่อยาก
แคมูลอยากเล่นไหมถามจริง
<laughs> ลูกบอกให้เล่นอ่ะเด็กจิ๋วอยู่ไหนเด็กจิ๋วอยู่ไหน เด็กจิ๋วอยู่ไหน อ่ะอ๋อไม่อยู่งั้นคลิปนี้เดี๋ยวคุณแม่ทำเองเลยค่ะคุณแม่
อะไรกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ได้อยู่อยู่นี่ค่ะ
อ่ะกินน้ำอีก <laughs> ทำไมอะคะคอแห้งเหรอคะ อืมค่ะโอเควันนี้เด็กจิ๋ว Little Chef จะทำอะไรคะ
ทำวัตถุดิบก็จะมี
อ้าวทำทำอะไรไม่รู้ไงขอขอขอบอกวัตถุดิบก่อนค่ะ
อ่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ไม่ใช่จริงๆจริงๆรู้แต่
แต่อะไรคะ
มีอุปกรณ์แบบนี้คิดว่าแบบทำอะไรกันคะ
อ่ะอ่ะแม่ช่วยหยิบให้อ่ะ
ก็มีอย่างสุดท้ายสำคัญมากค่ะ เป็นตัวเด่นของชื่อค่ะ
มีไม้ด้วยอ่ะ
นี่ก็เป็นตัว
ทำอาหารปลาค่ะเด็กจิ๋ว
ฮะ
ทำอาหารปลาค่ะ
ผิดค่ะ
อะไรคะ
มีขนมปังมีเนยมีผลไม้ต่างๆและมีไม้ คือ
ทำขนมปังเสียบไม้แล้วก็เป็นทูโทน
ทูโทน
ไม่ใช่ไหมแคมูล
คือคุณแม่ไปเห็น เขาตัวอย่างจากใน Facebook เป็นเพจของเชฟอาร์มต้องขอบคุณสูตรจากเชฟอาร์มด้วยขอบคุณค่ะเร็ว
เก็บเลย อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสูตรจากเชฟอาร์มนะคะ
ถ้าเกิดมีใครมามาว่าเราว่าเราเลียนแบบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เชฟอาร์มก็สอนไงเราเราเราไปดูมาแล้ว
เอาเขาจดสิทธิบัตรได้ยังแคมูล
ฮะ
จดสิทธิบัตรได้ป่ะ
ไม่เชฟอาร์มก็ให้เราเอามาทำตามได้เขาใจดีแล้วเราก็
งั้นงั้นขอกิน
แล้วเดี๋ยวเราจะทำอันนี้คือเป็น Hunny Toast น้องพิมพ์
มาก่อนก่อน
Hunny Toast ผลไม้เสียบไม้ด้วย
แค่มัน แค่มันก่อนจะทำนะคะเด็กจิ๋วต้องชิมก่อนว่ามันมียาพิษไหม
ฮะ ไม่มีค่ะเราเพิ่งปอกจากลูกเมื่อกี้คือก่อนไม่ใช่อะไรเลยนะคะก่อนหน้าจะถ่ายเขากินไปแล้วหลายชิ้นมากจะหมดลูกแล้วเหลืออยู่เท่านี้ยังจะมาชิมอีกเริ่มเลยไหมคะ
กินไปห้าชิ้นแล้วค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเอาเขียงมาค่ะ
อื ม
เริ่มด้วยการเอาผลไม้ไปเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวจะหมดซะก่อนเอาทิช เอาทิชชู่มา เช็ดมือค่ะ
แคมูลลูกรักเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่
เขากินอยู่ค่ะเขาเคี้ยวปากตุ้ยอยู่ค่ะ หยดออกมาด้วยตายแล้วค่ะไม่น่ามองค่ะถึงได้ต้องปิดไว้ อ่ะเอาขนมปังมาเลยค่ะ <laughs> ขนมปังมาหั่นค่ะลูกอ่ะ
อืม
เจ็ดอย่าเอาเขียงไปบังอีก อ่ะเชฟ Prim
นี่ค่ะสิ่งสำคัญ
เชฟ Prim นะคะจะทำเลยวันนี้หยิบขนมปังมาหั่น หนึ่งแผ่นก่อนค่ะ
อืมไม่วัน
อ่าวาง
ก่อนจะทำเราต้องชิม
ไม่ต้องชิมแล้วไม่ต้องชิมแล้วค่ะเด็ก
อ๋อ
มาเด็กจิ๋วหั่นหั่นเด็กจิ๋วหั่นเด็กจิ๋วหั่น
อ่ะหั่นเนี่ยหั่นครึ่งอย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่ทำทำรอยให้ดูไงคะอย่างนี้นะ
ไม่หั่นแบบนี้แล้วก็หั่นจึ๊กจึ๊ก
อย่างนี้แล้วก็จึ๊กจึ๊กโดยที่โดยที่ห้ามกดจึ๊บลงมาอย่างนี้ขนมปังมันจะแบนรึบไปเลยต้องเลื่อยโอเค
ต้องกือ
เดี๋ยวแคมูลใช้มีดหั่นขนมปังสิคะ
อ่ะ อันเนี้ยค่ะ
นั่นมีดหั่นผักค่ะ
อ้าวเหรอคะอ่ะเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนอ่ะอันนี้อันนี้ค่ะเลื่อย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  โอเค อย่ากดแรงเลื่อย ขาดได้ยังโอเคค่ะขาดแล้วอ่ะนี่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 เลื่อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ช่วยจับอุ้ยเบาๆค่ะอย่ากดแรงเพราะกดปุ๊บขนมปังจะยุบเลยนะลูก คุณต้องช่วยจับโอเค
อ่า
โอ้โห เยี่ยม
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เด็กจิ๋วเคยหั่นขนมปัง
อ่ะ หั่นขนมปังนะคะนี่
นี่นะคะชิมนะคะว่ามันยาพิษหรือเปล่า
อืมยังจะชิมอีกอ่ะเอามาอีกแผ่นหนึ่งค่ะ
นั่นไม่มีอะไรอะ <coughs> มาให้หั่นเหมือนเดิมเหรอคะ
หั่นเหมือนเดิมค่ะ
มาค่ะเชฟเด็กจิ๋วทำใหม่
เชฟเด็กจิ๋วโอเค
ต่อไปเอาจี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 กับเนยค่ะเอาขนมปังไปจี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 กับเนย
อ่ะ จี เอาไปจี เอาไปจีเอาไปจีที่กระทะกับเนยให้มันเหลืองกรอบ
ไปไปจี จี
เดี๋ยวแคมูลน่ะประหลาดมากเด็กจิ๋วหนูจีไงแคมูลก็ไม่บ้าจี้เลยใช่ไหมคะ
อืม จี จี
ไม่จี
จีจี
แม่ไม่ได้เป็นคนบ้าจี้
จีจี
อันนี้นี่แม่บอกให้ว่าใครบ้าจี้สุด เร็วเร็วเร็วต้อง
ไม่ใช่จิ๋วคือถ้าถ้าคนอ้วนอาจจะไม่บ้าจี้เพราะมีช้อนไขมันเยอะถ้าผอมมาบ้าจี้มาก
เหรอ
ถ้าผอมมาบ้าจี้มาก
แล้วทำไมไม่กล้าอย่างแรกนะคะสิ่งสำคัญค่ะวางกระทะไว้บนเตาห้ามวางเตาไว้บนกระทะ
เอ้ยใครจะไปวางเตาบนกระทะล่ะคะมีเหรอคะ
ห้ามนะคะห้ามห้าม
มีเหรอคะใครจะวางเตาบนกระทะ
สิ่งสำคัญเลยค่ะต้องวาง เตาใต้กระทะเอากระทะมาไว้ข้างบนแบบนี้
ทำไม จิ๋วทำไมมันยากขนาดนั้นคะ
เขารู้แล้วค่ะข้อนี้อ่ะต่อไปค่ะ
เดี๋ยวถ้าวางตามบนกระทะมันจะเป็นยังไงคะเด็กจิ๋ว
ก็ทำไม่ได้ไงคะ เอาเลยลงลงค่ะ
อ่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากระทะร้อนแล้ว
ก็คือถามคุณแม่ไงคะ
อ๋อโอ้ง่ายง่ายง่ายตอนแรกนึกว่าจะเออมาอ้างอ้างดูมันร้อนไม่ใช่ถามแม่เอาเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเราเบาเนยนะคะเดี๋ยวไฟไหม้
เอ้ยไฟจะไหม้เลยค่ะไม่ใช่เบาเนยเบาไฟเบาไฟเดี๋ยวเนยไหม้
อ๋อ อ๋อสลับกันใช่ไหมคะ
อ่างงงง
เอาขนมปังมาเลยเราจะลองหนึ่งชิ้นก่อน
ไม่ใช่อ๋อหนึ่งชิ้นนึกว่านึ่ง <laughs> เอาวางบนนี้ค่ะอ่ะหนึ่งชิ้นก่อน
นี่ อ่าจะได้หอมหอมเกรียมเกียม
เออเอามาอีกเลยค่ะเอามาอีกเลยเอามาอีกเลยอุ้ยระวังนะอย่าโยนเดี๋ยวมันกระเด็นอ่ะใส่บนนี้มา
มาดิ อ่า ชิ
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
หน้าเด็กอยู่ทำเองค่ะเคียวมัน
เอางั้นแม่เป็นคนใส่นะ แล้วพิมพ์พิมพ์เขี่ยมันค่ะ
มันอะไรคะเขียนขนมปังเลยนะคะ
ยิงมุกตลอดเวนะคะ
อ่ะต่อไปก็พริกนะคะนี่แบบนี้
ไม่พริกค่ะไม่เผ็ดค่ะเราไม่ใส่พริกนะคะ
นี่ยิงมุกกับเด็กจิ๋วมันที่เด็ก
<laughs> อ้าวก็หนูมามุกกับแม่ก่อนแม่เอาบ้างเลย
ใช่แค่มันเอาเด็กจิ๋วกลับ
ได้ไหมอ่ะนี่แม่พลิกให้อ่ะแม่พลิกด้วยอันนี้ง่ายดีวิอาจจะต้องใส่เนยเพิ่มนะเพราะมันซึมเข้าไปหมดแล้วต้องใส่เนยเพิ่มนะคะเพราะว่า
เอากลับเด็กจิ๋ว
มัน เนยมันหมดแล้วด้านนี้มันไม่ได้เนยอะค่ะอีกด้านนึงมันไม่ได้เนย
อ่ะ แป๊บนึงค่ะแม่
อ่ะ หนูจะทำอะไรคะไม่ต้องไปบี้มันหรอกค่ะลูก เดี๋ยวแม่ให้มันเนยมันไหลมา